ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ลงทะเบียนแอปทางรัฐแล้วจะได้เงินดิจิทัลเมื่อไหร่ หลายคนถามมานะครับ ก็จะบอกว่าสำหรับใครที่ลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จะต้องรอการลงทะเบียนหรือกดยืนยันสิทธิ์ระหว่างไตรมาสสามก่อนนะครับ ก็คือในช่วงกรกฎาคมสิงหาหรือกันยา เมื่อคุณลงทะเบียนหรือว่ากดยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เงินดิจิทัลจะได้ประมาณไตรมาสสี่ก็คือเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ อยู่ระหว่างตุลาพฤศจิกาและธันวาคมไทม์ไลน์ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐแล้วช่วยพิมพ์หมายเลขหนึ่งมาหน่อยนะครับ จะได้สบายใจนะว่าคุณลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว รอที่จะลงทะเบียนใช้สิทธิ์ในอนาคตนั่นเอง ส่วนใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้เลยนะครับ สตางค์ยินดีที่จะไปตามข่าวให้ แล้วก็จะทำคลิปสั้นๆมาบอกคุณแบบนี้ผ่านหน้าจอ YouTube อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube โดยตรงดูฟรีไม่เสียเงินด้วย และคุณจะได้ประโยชน์ด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุก